สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน
เริ่มแล้วอย่างยิ่งใหญ่สำหรับงานประเพณีสงกรานต์พระประแดงประจำปี 2566 โดยมีการจัดการประกวดนางสงกรานต์หนุ่มลอยชายสงกรานต์พระประแดง 2566 เมื่อคืนวันที่ 21 เมษายน 2566 ที่ผ่านมา ที่เวทีประกวดหน้าที่ว่าการอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ นายสุจินต์ วาจากิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานเปิดงานประเพณีสงกรานต์พระประแดงประจำปี 2566 การประกวดนางสงกรานต์หนุ่มลอยชาย โดยมีนางจิรพรวชิระเขื่อนขันธ์นายกเทศมนตรีเมืองพระประแดง นายโชติพงษ์เปล่งวิทยานายอำเภอพระประแดงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงานภายในงาน มีพี่เลี้ยงผู้เข้าประกวดและประชาชนทั่วไปสนใจเข้าชมการประกวดและส่งเสียงเชียร์กันจำนวนมากสำหรับบนเวทีการประกวดนางสงกรานต์ปีนี้ ผู้เข้าสมัครเข้าประกวดแบ่งเป็นผู้เข้าประกวดนางสงกรานต์จำนวน105 คน และผู้เข้าประกวดหนุ่มลอยชายจำนวน 50 คน โดยในปีนี้ผู้ที่ได้ชนะเลิศเป็นนางสงกรานต์ประจำปี 2566 คือหมายเลข 50 นางสาวนิชยาสาคสิงห์อายุ 19 ปี ได้รับเงินรางวัล 50,000 บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศและสายสะพาย ส่วนตำแหน่งนางงามประจำปีคือหมายเลข 105 นสฟิลิปปาลินลนี ดีคอนอายุ 16 ปี ได้รับเงินรางวัล 30,000 บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศ สายสะพายและตำแหน่งนางฟ้าจำนวน 5 คนได้รับเงินรางวัลคนละ 10,000 บาท พร้อมถ้วยเกียรติยศ ส่วนตำแหน่งขวัญใจช่างภาพได้แก่หมายเลข 21 นางสาวกิติมาศขุนพรหมอายุ 24 ปี ได้รับเงินรางวัล 10,000 บาท พร้อมถ้วยเกียรติยศและสายสะพาย ทางด้านหนุ่มลอยชายประจำปี 2566 ได้แก่หมายเลข 26 นายชัดวรินทร์กล่อมแดงอายุ 23 ปี ได้รับเงินรางวัล 20,000 บาท พร้อมถ้วยเกียรติยศและสายสะพาย รองชนะเลิศอันดับหนึ่งคือนายสรันอายุ 22 ปี ได้รับเงินรางวัล 10,000 บาท พร้อมถ้วยเกียรติยศ รองชนะเลิศอันดับ 2 คือนายปรเมศศิลปะประภาอายุ 23 ปี ได้รับเงินรางวัล 8,000 บาท พร้อมถ้วยเกียรติยศ ตำแหน่งหนุ่มรามันอีก 2 คนได้รับเงินรางวัลคนละ 5,000 บาท และตำแหน่งขวัญใจช่างภาพหนุ่มลอยชายได้แก่นายวิชยาศรีชัยเชิดอายุ 24 ปีได้รับเงินรางวัล 5,000 บาท พร้อมถ้วยเกียรติยศและสายสะพาย อย่างไรก็ตามผู้ที่ได้รับตำแหน่งในการประกวดนางสงกรานต์และหนุ่มลอยชายประจำปี 2566 นี้จะไปร่วมขบวนแห่สงกรานต์วันไหลพระประแดงในวันอาทิตย์ที่ 23 เมษายน 2566 เวลา 14 นาฬิกาซึ่งจะมีพิธีเปิดงานประเพณีสงกรานต์พระประแดง ขบวนแห่นางสงกรานต์และขบวนรถบุพชาติที่สวยงามตระการตา ณ บริเวณที่ว่าการอำเภอเมืองพระประแดงพิธีปล่อยนกปล่อยปลาณ พระอารามหลวงวัดโปรดเกศเชษฐาราม ทั้งนี้จังหวัดสมุทรปราการและเทศบาลเมืองพระประแดง ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวสมุทรปราการและนักท่องเที่ยวร่วมแต่งกายด้วยชุดไทยใส่เสื้อลายดอก แต่งชุดหนุ่มลอยชาย สาวรามัญมาร่วมเล่นน้ำสงกรานต์พระประแดงในช่วงเวลาดังกล่าวด้วย
หลังจากที่เราไม่ได้ประกวดมา3 ปีกว่าเนาะ
ใช่แล้วครับ
ในที่สุด
ขอขอบคุณท่านนายก
อย่าเพิ่งขึ้นนะถ่าย ท่านนายกยังอยู่กับเราบนเวทีนะคะเพื่อถ่ายรูปรวมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันจิรพร วชิระเขื่อนขันธ์นายกเทศมนตรีเมืองพระประแดงนะคะ ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะ คือ วันนี้ในค่ำคืนนี้ทางเทศบาลเมืองพระประแดงได้ร่วมกับหน่วยงาน อำเภอพระประแดง วัฒนธรรมจังหวัด การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้ร่วมกันจัดงานคืนนี้มีการประกวดหนุ่มลอยชาย และก็นางสงกรานต์พระประแดงนะคะ คือนางสงกรานต์พระประแดงเนี่ยเราจะคัดเลือกเหลือ 7 คนเพื่อไปขึ้นรถขบวนแห่สงกรานต์ในวันที่ 23 เมษายน 23 เมษายนวันอาทิตย์นี้นะคะ ส่วนหนุ่มลอยชายเนี่ยเราจะคัดเลือกเหลือ 3 คน เพื่อไปถือร่มให้นางสงกรานต์ในขบวนแห่สงกรานต์ในวันอาทิตย์นี้เช่นเดียวกัน ก็ ท้ายนี้ดิฉันขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน ทุกท่านนะคะมาร่วมงานสงกรานต์พระประแดงในวันอาทิตย์นี้ โดยขอความร่วมมือนะคะให้ทุกท่านเล่นน้ำด้วยความสุภาพ แล้วก็ ใจเย็นๆหนักนิดเบาหน่อยก็ขอให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ เพื่อที่เราจะได้รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของเราไว้ให้แก่รุ่นลูกหลานต่อไป ขอบคุณค่ะ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน